السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى في كتاب الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักท่านครับ วันนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาของปีใหม่แล้วในอิสลาม วันนี้นั้นถือว่าเราได้เข้ามาในเดือนมุฮัรรอมแล้วหลายวันแล้ว วันนี้นั้นสำหรับมุสลิมเราแล้วนั้นปีใหม่หรือปีเก่าสำหรับเรานั้นจะให้ข้อคิดเหมือนเหมือนกัน นั่นก็คือว่าทุกเวลาที่ผ่านไปทุกวินาทีที่ผ่านไปทุกการหายใจของเราที่ผ่านไปมันเดินถอยหลังไปสู่การเสียชีวิตของเราหรือว่ามันเดินไปข้างหน้าก็ได้ ไปสู่การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดอาญัลของเราไว้แล้ว พี่น้องครับ คนเราทุกคนนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดมาแล้วนั้นอัลลอฮฺกำหนดอาญัลไว้เรียบร้อยกำหนดความตายไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่เรานั้นกำลังจะถือกำเนิดมา มาลาอิกะฮ์นั้นถูกสั่งให้มาเขียนริสกีของเราเขียนอาญัลของเราเรียบร้อยแล้วเขียนว่าเราจะอยู่อย่างไรในดุนยาโลกหน้าจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องครับความตายของเราได้ถูกกำหนดไว้ที่ไหนเราก็จะเดินไปที่ตรงนั้น ความตายของเราแม้ว่ามันจะอยู่ในที่ห่างไกลจนไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะเป็นที่ที่คนคนนึงไปถึงได้เขาก็ถ้าถูกกำหนดว่าจะต้องตายที่ตรงนั้นเขาก็จะไปเสียที่ชีวิตตรงนั้นพี่น้องครับ <coughs> เหตุการณ์เยอะแยะที่ผ่านมาในปีผ่านมา พี่น้องจะเห็นว่าการเกิดโศกนาฏกรรมหรือว่าอุบัติเหตุต่างๆบางทีที่ตายของเขานั้นอยู่ใต้ทะเลลึก คนคนหนึ่งอยู่เป็นเศรษฐีมีเงินมากมายร่ำรวยมหาศาลท้ายที่สุดอัลลอฮ์ทรงกำหนดอาญัลไว้แล้วว่าเขาจะต้องอยู่ใต้ทะเลลึกต้องดำไปอยู่ใต้ทะเลลึกครับถึงจะหมดอาญัลของเขาซึ่งโดยปกติแล้วมนุษย์ไม่สามารถจะดำน้ำลงไปแล้วก็พบอาญัลตรงนั้นได้อัลลอฮ์กำหนดไว้แล้วท้ายที่สุดแล้วเขาก็เป็นไงฮะความร่ำรวยของเขาทำให้เขานั้นซื้อ เที่ยวที่จะไปลงสู่ใต้ทะเล ซื้อเที่ยวเรือดำน้ำที่จะลงดำลงไปใต้ทะเลเพื่อไปพบกับอาจารย์ของเขาคือหมายความว่าท้ายที่สุดนะครับพี่น้องครับคนเราน่ะถูกกำหนดไว้ว่าจะตายที่ไหนก็ต้องไปที่ตรงนั้นหลายคนอยู่ต่างประเทศก็มาเสียชีวิตในประเทศไทยหลายคนอยู่ในประเทศไทยก็ต้องไปเสียชีวิตอยู่ที่ต่างแดนในปีที่ผ่านมาพี่น้องครับมีข่าวเรื่องของฮุจญาจเสียชีวิตในที่ตอนทำฮัจญ์เยอะแยะโดยเฉพาะคนไทยก็มีข่าวว่าเสียชีวิตที่การทำฮัจญ์เหมือนกันหมายความว่าอาจารย์เขาอยู่ที่นู่นครับอยู่ที่มักกะฮ์อัลลอฮ์กำหนดไว้แล้วเขาก็จะต้องดั้นด้นไปแล้วก็ไปเสียชีวิตตรงนั้นในท้ายที่สุดอาจารย์ของเราอัลลอฮ์กำหนดไว้แล้วครับพี่น้องที่อยู่ตรงนี้ทุกคนอัลลอฮ์กำหนดไว้แล้วว่าจะเสียชีวิตที่ไหนผมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็กำหนดไว้แล้วว่าอาจารย์ของผมชีวิตของผมนั้นจะไปจบอยู่ที่ไหนและแน่นอนว่าเราก็จะต้องเดินทางไปสู่จุดจบตรงนั้นเหมือนกันแต่ข้อที่จะแตกต่างกันก็คือว่าเราเดินทางไปอย่างผู้ได้รับชัยชนะหรือเดินทางไปถึงอย่างผู้พ่ายแพ้ ความตายของเราบางคนเป็นความตายที่สร้างความอัปยศอดสูให้กับเขาตลอดกาลความตายที่ทำว่าในกูโบร์ของเขานั้นพบแต่ความเจ็บปวดตอนมาลาอิกะฮ์มาเก็บวิญญาณก็ถูกกระชากออกไปจากร่างกายพออยู่ในกูโบร์ถูกตอบคำถามถูกสอบสวนก็ตอบอะไรไม่ได้ถูกลงโทษในกูโบร์ความตายก็เป็นสิ่งที่ขวางกั้นความผาสุกของเรากับความทุกข์ที่จะต้องประสบไปตลอดกาลสำหรับบางคน แต่พี่น้องครับเช่นเดียวกันความตายนั้นสำหรับบางคนมันกลับกลายเป็นสิ่งที่สวยงามมันกลับกลายเป็นสิ่งที่งดงามยิ่งเพราะความตายของเขานั้นมันเป็นแค่ของที่ขวางกั้นเขาไว้กับความผาสุกอันเป็นนิรันดร์บางคนอยู่ในโลกดุนยาอัลลอฮ์ทรงทดสอบเขาครับให้เขาประสบพบเจอกับสิ่งต่างๆมากมายหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความทุกข์โศกเรื่องของชีวิตเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของเพื่อนฝูงเรื่องของสังคมเขาจะถูกทดสอบแล้วทุกสอบทดสอบอีกดุนยาของเขานั้นก็เต็มไปด้วยกับบททดสอบเต็มไปด้วยกับความเสียใจเต็มไปด้วยกับความเศร้าใจเต็มไปด้วยกับความอดทนเต็มไปด้วยกับการจะต้องยอมเสียสละแต่พี่น้องครับในท้ายที่สุดหลังจากความตายของเขามาถึงเขานั่นคือประตูแห่งความผาสุกแล้วครับ ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้ในกุรอานคนที่ดีๆคนที่มีอีหม่านนั้นมลาอิกะฮ์จะมาหาเขาตอนที่เขาก่อนจะเสียชีวิต ตะตะนัซลุอะลัยฮิมุลมะลาอิกะตะ มะลาอิกะตุอัลลาตะคอฟูลาตะฮซะนุมลาอิกะฮ์จะลงมาแล้วก็บอกกับคนที่ใกล้ตายคนนั้นว่าลาตะคอฟูลาตะฮซะนุพวกท่านไม่ต้องกลัวและไม่ต้องเสียใจแล้วครับกลัวอะไรกลัวกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเสียใจอะไรเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมาในดุนยาไม่ต้องมีแล้วไม่ต้องกลัวแล้วหลังจากนี้ไปก็คือสิ่งที่เราจะได้รับความผาสุกไปตลอดกาลเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้จึงกลายเป็นคนกลุ่มที่ว่าความตายนั้นเป็นสิ่งแค่ขวางกั้นความผาสุกที่จะได้ตลอดไป เพราะฉะนั้นมุมมองความตายของเราครับพี่น้องครับไม่ว่าจะอยู่ในปีไหนปีที่แล้วปีใหม่ปีเก่าหรือว่าปีไหนก็แล้วแต่นั้นมันจะมีเพียงแค่สองรูปแบบเราต้องถามตัวของเราว่าความตายของเรานั้นมันจะเป็นความตายที่เปิดประตูแห่งความผาสุกไปตลอดกาลของเราเป็นความตายที่เราได้รับการพักผ่อนอย่างสบายใจหรือความตายนั้นมันเป็นเพียงแค่ประตูจุดเริ่มต้นไปสู่ความพินาศตลอดกาลตลอดชีวิตตลอดไปชั่วชั่วกับชั่วกันไม่มีจันจบสิ้นหรือเปล่า พี่น้องครับเราจึงต้องกลับมาทบทวนแล้วครับปีใหม่ของมุสลิมเราก็ไม่ได้ต่างจากปีเก่าปีใหม่ของมุสลิมเราวันนี้กับเมื่อวานกับที่ผ่านไปหรือวันพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ต่างกันครับเราไม่มีเฉลิมฉลองใดๆเราไม่มีดูอาที่จะต้องอ่านตอนขึ้นปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าเราไม่มีอามันอิบาดะห์ที่จะต้องทำพิเศษในการส่งท้ายปีเก่าขึ้นปีใหม่แต่ที่เรามีก็คือเราคิดคำนวณคิดใคร่ครวญว่าที่ผ่านมาหนึ่งปีของเราเนี่ยเราทำอะไรเหมาะสมกับเป็นบ่าวที่ดีของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือยังเราพร้อมหรือยังที่จะ กลับไปสู่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราพร้อมหรือยังถ้าความตายไปถึงตรงนี้มาลาอิกะฮ์มาเก็บวิญญาณนั้นเราพร้อมที่จะไปหรือยังมาลาอิกะฮ์ที่มาเก็บวิญญาณนะครับก็มีอยู่สองลักษณะแค่นั้นแหละครับใบหน้าที่ขาวสะอาดสดใส เปล่งประกายยิ้มแย้มแจ่มใสมาเก็บวิญญาณเราหรือมาลาอิกะฮ์ที่ใบหน้าหมองคล้ำดำมืดเต็มไปด้วยความน่าเกลียดน่ากลัวที่มาเก็บวิญญาณของเราก็มีได้แค่สองอย่างเพราะนั้นอยากจะฝากพี่น้องว่ามุฮัรรอม ปีใหม่ของอิสลามเราที่ว่าไม่มีพิธีกรรมใดๆนั่นน่ะเราจะต้องคิดคำนวณแล้วครับว่าเราผ่านมาในชีวิตของเราในดุนยาเนี่ยกี่ปีแล้วถ้าอัลลอฮ์กำหนดอาญัลของเราไว้สามสิบปีมันผ่านไปกี่ปีแล้วล่ะตอนนี้เหลืออีกกี่ปีถ้าอัลลอฮ์กำหนดไว้สี่สิบปีมันผ่านไปกี่ปีแล้วครับเราไม่มีใครหรอกครับที่จะอยู่ในโลกดุนยามีความสุขในโลกดุนยาตลอดไปไม่มีความสุขไหนที่มันจะอยู่กับเราตลอดไปครับความสุขมันก็มีหมดครับไม่ว่าจะสุขไหนก็แล้วแต่ความทุกข์ก็เช่นเดียวกันมันก็มีหมดไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ไหนก็แล้วแต่ความสุขที่ไม่มีหมดก็คือความสุขในสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความทุกข์ที่ไม่มีจบก็คือการถูกลงโทษในนรกในวันกิยามะห์นั่นเองครับพี่น้องครับมันมีเพียงแค่สองอย่างวันนี้เรากลับมาดูครับสิ่งที่เราจะต้องทบทวนของเราสำคัญที่สุดเรื่องของอากีดะห์อากีดะห์ความเชื่อของเราเราถูกต้องหรือเปล่าเราเชื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถูกต้องหรือเปล่าเรามีอากีดะห์มีอีหม่านที่ถูกต้องหรือเปล่าวันนี้เรายังทำชิริกต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่าวันนี้หัวใจเรายังผูกพันต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเราไม่ได้ผูกพันใดๆกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยมุสลิมเราตื่นนอนขึ้นมาเราก็นึกถึงอัลเลาะห์ครับมีดุอาตื่นนอนพอหลังจากตื่นนอนพี่น้องก็ไปละหมาดไปละหมาดเสร็จแล้วก็รำลึกถึงอัลเลาะห์ดูอาที่เราอ่านในการละหมาดพี่น้องครับก็เป็นเรื่องของเตาฮีดดูอาที่เราอ่านหรือว่าซูเราะห์ที่เราอ่านในละหมาด ละหมาดก่อนซุบฮีนั่นน่ะ จะมีอยู่สองรอกะห์ซูเราะห์ที่นบีมีสุนนะให้เราอ่านก็คือรอกะห์แรกให้อ่านซูเราะห์กุลยาอัยยูฮัลกาฟิรุน เป็นซูเราะห์ที่บ่งถึงเตาฮีดครับปฏิเสธต่อชิริกทั้งหลายจงกล่าวเถิดบรรดาผู้ปฏิเสธทั้งหลายลาอาบุดุมาตะบุดุนฉันจะไม่กราบไหว้อิบาดะห์ในสิ่งที่พวกท่านบูชาอิบาดะห์ เป็นการบอกชัดเจนถึงเตาฮีดของเราเป็นการเตือนเราสิ่งแรกที่เตือนเราจากอายะห์กุรอานก็คือตื่นมาละหมาดซุนนะห์ก่อนซุบฮีสองรอกะห์เตือนเราถึงว่าเราเป็นมุสลิมนะเราจะทำชิริกไม่ได้นะเราจะทำสิ่งฝ่าฝืนเราจะไปกราบไหว้สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ไม่ได้นะหัวใจเราต้องผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดทั้งวันรอกะห์ที่สองเราก็มีซุนนะห์อัลลอฮ์มีซุนนะห์นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีซุนนะห์เราอ่านซูเราะห์อิคลาส กุลฮุวัลลอฮุอะฮัดตรงนี้ก็เป็นการมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ่งถึงอะกีดะห์ที่เรานึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่เรานั้นจะต้องเคารพกราบไหว้บูชาพระองค์และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีลักษณะที่สวยงามอัลลอฮ์นั้นจะทรงช่วยทรงช่วยเหลือเราครับพี่น้องครับตลอดทั้งวันชีวิตของเราที่เราอยู่ทั้งวันเราผูกอยู่กับอัลลอฮ์มีอะไรเราก็มอบหมายต่อพระองค์ออกจากบ้านไปเราก็อ่านดูอาครับบิสมิลลาฮิตะวักกัลตุอะลัลลอฮิลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์กลับมาถึงที่บ้านเราก็อ่านบิสมิลลาห์ก่อนเข้าบ้านพี่น้องเข้าไปอยู่ในบ้านก็มีดูอาให้อ่านเยอะแยะวันวันหนึ่งเราก็ต้องมีการละหมาดห้าเวลาหัวใจเราผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดเวลานั่นคือมุมินผู้ศรัทธาครับแต่ถ้าหากว่าในขณะที่เราตื่นเช้ามาก็ไม่ได้อยู่กับศาสนา ออกจากบ้านไปก็ไม่ได้อยู่กับศาสนาเข้าไปนั่งในรถเราก็ไม่ได้เปิดอัลกุรอานเลยก็เปิดเพลงฟังหรือว่าเปิดสิ่งที่ไร้สาระดูหรือว่าฟังเสร็จแล้วตลอดวันเราทำงานแล้วก็หมกมุ่นอยู่กับดุนยาของเราหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของดุนยาเรื่องของสิ่งนั้นเรื่องของสิ่งนี้เรื่องของธุรกิจเรื่องของอะไรก็แล้วแต่กลับมาบ้านแล้วก็เหนื่อยอ่อนซะละมาถึงเราก็จะพักผ่อนดูนั่นดูนี่ดูนู่นดูเรื่องของดุนยาเราไม่มีเวลาให้กับตัวของเราเลย การให้อิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือให้สิ่งที่เป็นของขวัญให้กับเรานะครับการละหมาดนั้นไม่ได้ใครหรอกครับพี่น้องละหมาดมันก็ไม่ได้ใครครับได้ตัวของเราเองนั่นแหละได้ประโยชน์กับเราเองนั่นแหละตอนที่เราตายไปการละหมาดก็จะมาช่วยเราในวันกิยามะห์การละหมาดก็จะมาเป็นพยานก็มาจะจะมาช่วยเราเช่นเดียวกันได้กับตัวเราแต่ถ้าเราไม่รักตัวเราเราไม่สนใจตัวเราแล้วใครจะช่วยเราได้ครับพี่น้องครับ ละหมาดสำคัญนะครับพี่น้องครับละหมาดเนี่ยถือว่าเป็นเสาหลักของศาสนาบุญญาอิสลามอะลาคอมส์ อิสลามอยู่บนรากฐานห้าอย่างแสดงว่าห้าอย่างนี้ถ้าเราเป็นมุสลิมมีชื่อว่าเรานั้นเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ศรัทธาในอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องมีห้าอย่างนี้อยู่ในตัวเราถ้าไม่มีเราเป็นอิสลามไม่ได้ครับหนึ่งพี่น้องก็คงจะรู้กันอยู่แล้วก็คือปฏิญาณตนลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์อะกีดะห์ต้องถูกต้อง อันที่สองต้องมีการละหมาดครับไม่ละหมาดแล้วเราจะเป็นมุสลิมได้อย่างไรท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลอะฮดุลลซีบัยนะนาวะบัยนะฮุอัสศอลาฟะมันตะรกะฮาฟะกัดกะฟัร พันธสัญญาที่ผูกเราไว้กับพวกเขานั้นก็คือการละหมาด การละหมาดน่ะผูกคนทั้งหลายไว้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีจะช่วยเหลือเรานบีจะขอดุอาให้กับเรานบีจะขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ชะฟาอะห์ช่วยเหลือเราในวันกิยามะห์ได้ก็ดูที่การละหมาดเป็นสิ่งแรกครับนบีบอกว่าคือการละหมาดฟะมันตะรกะฮะฟะกัดกะฟัรใครก็ตามที่ทิ้งการละหมาดเป็นผู้ปฏิเสธไปแล้ว อัลลอฮฺอักบัร ใครที่ทิ้งการละหมาดนบีบอกว่าเป็นผู้ปฏิเสธโอเคตรงนี้มีการคีลาฟอุลามะว่าปฏิเสธประเภทไหนเราไม่พูดถึงแล้วแต่ที่แน่ๆมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดครับกับการละทิ้งละหมาด พี่น้องรู้ไหมว่า คนที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ชะฟาอะห์ช่วยเหลือนะครับ ในวันกิยามะห์เนี่ยจะมีชาวนรกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าญะฮันนามียีน ชาวนรกกลุ่มนี้คือคนที่อัลลอฮ์นั้นจะอภัยโทษอนุญาตให้ได้เข้าสวรรค์หลังจากโดนลงโทษครับ แล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสั่งมาลาอิกะฮ์ว่าจงเข้าไปดูซิในนรกญะฮันนัมเนี่ย ใครที่มีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อยู่ในหัวใจของเขามีกะลิมะชะฮาดะห์ที่ถูกต้องอยู่ในหัวใจของเขาน่ะไปดูซิแล้วเอาออกมาจากนรก พี่น้องรู้ไหมว่ามาลาอิกะฮ์ไปดูที่ไหนครับว่าคนไหนมีอีหม่านไม่มีอีหม่าน มาลาอิกะฮ์ไปดูที่ใบหน้าฮะ ไปดูที่หน้า ชาวนรกที่จะถูกรับการอภัยจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นหน้าเขานั้นน่ะจะไม่ถูกเผาไหม้จากนรกเลย ชาวนรกจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับจะไม่โดนเผาไหม้ที่ใบหน้าของเขาส่วนอื่นโดนลงโทษโดนเผาไหม้เกรียมหลอมละลายยกเว้นใบหน้าเขานรกจะไม่สัมผัสเลยคนกลุ่มนี้คือคนที่คนที่ทำการสุญูด กราบต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือละหมาดนั่นเอง ถ้าเราละหมาดแล้วถูกลงโทษในนรกใบหน้าของคนคนนั้นจะไม่โดนลงโทษมาลาอิกะฮ์จะเดินไปดูแล้วก็ดูอ่ะหน้าใครหน้าขาวคนนั้นแหละครับคือคนที่ละหมาดมาลาอิกะฮ์ก็จะพาคนนั้นนั้นน่ะออกมาจากนรกยะฮันนัมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ถ้าพี่น้องไม่ละหมาด พี่น้องจะเหลืออะไรครับ จะไปยืนต่อหน้ามาลาอิกะฮ์โอ้มาลาอิกะฮ์พาฉันออกไปด้วยพาฉันออกไปด้วยอัลลอฮ์บอกให้เลือกแล้วนี่ฉันเนี่ยเป็นมุสลิม แต่ถ้าหน้าเราดำเราไม่เคยละหมาดในดุนยาพี่น้องครับหน้าเราก็ไม่เหลืออะไร มาลาอิกะฮ์ก็คงจะไล่ครับไอ้ประเภทนี้ออกไปไม่ผ่าน ไม่ถูกต้องไม่ได้ตามเกณฑ์เราจะเสียใจแค่ไหนวันนี้พี่น้องละหมาดกันก่อนครับอาวะลุมายุฮาซะบูบิฮิลอับดุยามัลกิยามะฮ์ศอลาตุสิ่งแรกที่บ่าวจะถูกสอบสวนในวันกิยามะฮ์คืออะไรพี่น้องครับ อัลลอฮ์ไม่สอบสวนหรอกว่าที่ดินมีกี่ที่ อัลลอฮ์ไม่สอบสวนก่อนหรอกครับว่ามีภรรยากี่คนอัลลอฮ์ไม่สอบสวนก่อนหรอกครับว่าธุรกิจได้กำไรร้อยล้านพันล้านแค่ไหนแต่สิ่งแรกที่อัลลอฮ์จะสอบสวนเลยก็คือว่าละหมาดหรือยัง ละหมาดดีไหม ถ้าหากว่าการละหมาดใช้ได้ที่เหลือก็ผ่านครับแต่ถ้าการละหมาดไม่ผ่านที่เหลือก็ไม่เหลืออะไรเหมือนกันครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องคิดว่าเราจะเป็นชาวสวรรค์ให้ได้เราจะรอดพ้นการลงโทษในกุโบร์ให้ได้เราจะรอดความวุ่นวายในทุ่งมาชัดให้ได้เราจะรอดจากการลงโทษในนรกของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้เราจะผ่านสะพานซีรอต ที่เล็กยิ่งกว่าเส้นผมคมยิ่งกว่ามีดไปได้ ผ่านเพื่อเข้าไปสวรรค์ พี่น้องต้องเริ่มจากการละหมาดครับ เราจะเป็นคนดีในศาสนาได้ก็ต้องเริ่มจากการละหมาดครับพี่น้องจะเป็นบ่าวที่ดีมีโอกาสได้เข้าสวรรค์รอดจากไฟนรกได้เริ่มจากการละหมาดครับถ้าละหมาดไม่มีพี่น้องจบหมดทุกอย่างครับ อย่าหวังว่าจะรอดจะเหลือไปจากอะไรได้เลยเพราะฉะนั้นอยากฝากพี่น้องว่าละหมาดสำคัญที่สุดครับอย่าทิ้งการละหมาด ในอัลกุรอานเราได้ถามบรรดาชาวนรกทั้งหลายที่ลงไปอยู่ในนรกสกอรมาซะละกะกุมฟีสกอรกอลูลัมนะกุมินันมุศลลิน อัลลอฮ์ถามว่าอะไรที่ทำให้พวกเจ้านั้นมาลงในนรกสกอร เขาตอบว่าอะไรนะครับลัมนะกุมินันมุศลลินเราน่ะไม่ได้เป็นคนหนึ่งจากคนที่ละหมาดลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เราไม่ละหมาดครับ ชาวนรกพูดออกมาเวลาถูกถามทำไมอยู่ถึงอยู่ในนรกเขาตอบทันทีว่าสิ่งแรกเลยคือเราไม่ละหมาดพี่น้อง ไม่ละหมาดก็ลงไปในนรก เพราะนั้นอยากจะฝากพี่น้องว่าเดือนมุฮัรรอมเนี่ยเป็นเดือนประเสริฐครับ เดือนมุฮัรรอมเป็นเดือนต้องห้ามเป็นเดือนที่ว่าถ้าทำความดีผลบุญมหาศาล ถ้าทำความชั่วก็บาปเพิ่มเหมือนกันเพราะฉะนั้นกลับมาดูการละหมาดของเราครับพี่น้องครับหลังจากที่เราดูเรื่องอะกีดะห์ของเราให้ถูกต้องไม่มีชิริกอย่าไปแขวนตะกรุดอย่าเชื่อโชคลางอย่าไปฝากตัวของเราในเรื่องการงานต่างๆอย่าไปฝากกับสิ่งอื่นนอกจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มอบหมายกับอัลเลาะห์ตะวะกัลจากอัลเลาะห์ให้เรียบร้อยครับพี่น้องครับกลับมาดูอันที่สองการละหมาดของเรา ถ้าการละหมาดยังไม่ดีพี่น้องครับแย่ ถ้าละหมาดยังไม่ครบห้าเวลาครับพี่น้องวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นพินาศครับพี่น้อง ถ้าละหมาดยังไม่ดีไม่ต้องถามที่เหลือ ถ้าไม่ละหมาดแล้วต่อให้อุลามะทั้งโลกมุสลิมทั้งโลกมาขอดุอาให้ก็ไม่มีประโยชน์พี่น้องครับ ตอนตายไปต่อให้จ้างใครมาขอดุอาให้ให้ผู้รู้คนไหนไปขอดุอาให้แต่เราไม่ละหมาดนะครับผู้รู้ร้อยคนก็ขอให้เราไม่บานไม่รอด มันอยู่ที่เราครับ คำถามอยู่ที่ว่าทำไมเราไม่ละหมาด คำถามอยู่ตรงนี้ครับทำไมวันนี้เราถึงไม่ละหมาด เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ไม่ใช่หรือใช่อัลลอฮ์ให้ริสกีบารักัตเราไม่ใช่หรือใช่อัลลอฮ์ให้ความผาสุกแก่เรามากมายไม่ใช่หรือใช่อัลลอฮ์ให้เรามีหูมีตามีสุขภาพที่ดีใช่ไหมใช่ อัลลอฮ์ให้สิ่งต่างๆแก่เรามากมายนี่พี่น้องครับแล้วทำไมไม่ละหมาด หรือบางคนถูกทดสอบโอ้ฉันป่วยเป็นนั่นเป็นนี่ฉันมีหนี้สินฉันลำบากธุรกิจ ก็ที่อัลลอฮ์ทดสอบมาเนี่ยแล้วเราทำยังไงกับบททดสอบของอัลลอฮ์ล่ะฉันก็ขอต่ออัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือขอยังไง ละหมาดหรือเปล่าไม่เคยละหมาดเลยขออย่างเดียวจะมีประโยชน์อะไรพี่น้องครับขอดุอาต่ออัลลอฮ์แต่ไม่เคยขอบคุณอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะรับดุอาได้อย่างไรขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ช่วยเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องหนี้สินเรื่องความไม่สบายเรื่องการเจ็บป่วยเรื่องสารพัดจะอย่างแต่ฉันไม่ละหมาด อัลลอฮ์จะให้เราได้ยังไงครับพี่น้อง วันนี้เรายังไม่สนใจเลยว่าจะทำอิบาดะห์เป็นบ่าวที่ดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วจะให้อัลลอฮ์นั้นมาตอบรับดุอาเราได้อย่างไร เริ่มที่การละหมาดครับพี่น้องวันนี้ตรวจสอบละหมาดยังไม่ครบห้าเวลาทำไมไม่ครบเอาให้มันครบสิครับ ยากตรงไหนละหมาดห้าเวลาเนี่ย เขาทำกันได้หมดเด็กตัวเล็กๆก็ยังทำได้เลยครับ เด็กอายุหกขวบเจ็ดขวบละหมาดห้าเวลาพี่น้องเคยได้ยินไหมมีครับ เขาทำได้ทำไมเราทำไม่ได้ล่ะเรื่องอื่นในแข่งกันทำได้หมดครับบางคนนะฮะไปวิ่งแข่งกันเป็นสี่สิบกิโล มาราธอนได้ ร้อยกิโลก็มีครับได้หมดแต่ละหมาดห้าเวลาน่ะทำไม่ได้ บางคนยอมไปดูบอลนะครับแปดสิบนาทีสี่สิบนาทีกี่นาทีไม่รู้ได้ครับแต่ละหมาดไม่ได้ บางคนไปทำมาเซียตนะครับข้ามไปต่างประเทศไปเล่นการพนัน เพื่อไปทำสิ่งมาซียัตเสียเวลาสองสามวันสี่วันเสียทั้งเงินเสียทั้งทองไปได้แต่ละหมาดไม่ได้ เพราะอะไรครับพี่น้องครับ วันนี้เรากลับมาทบทวนการเป็นบ่าวที่ดีของเราครับว่าละหมาดเราดีหรือเปล่าถ้าไม่ดีพินาศและพินาศครับแต่ถ้าละหมาดเราดีอินชาอัลลอฮ์ครับดูต่อต่อไป อันต่อต่อไปใครละหมาดครบห้าเวลาแล้วอย่าเพิ่งประมาทเพราะว่าการละหมาดมันก็ต้องมีอะไรที่บกพร่องอยู่แล้วแหละบางทีละหมาดเราก็นึกนั่นนึกนี่นึกนู่นบางคนของหายไปนึกไม่ออกแล้วครับต่อละหมาดตักบีรทีเดียวนึกออกเลยอ๋อวางไว้ตรงนั้นวางไว้ตรงนี้ชัยฏอนมันจะเข้ามาแทรก เพราะนั้นละหมาดของเราเนี่ยการที่จะให้สมบูรณ์น่ะยาก แต่เราก็ซ่อมด้วยกับการละหมาดซุนนะห์ครับพี่น้อง บางคนนี่ละหมาดฟัดดูเสร็จก็ไปเลยไม่สนใจละซุนนะห์นี่ไม่เอาสักอย่างโดยเฉพาะซุนนะห์ก่อนซุบฮี ซุนนะห์ที่สำคัญที่สุดคือซุนนะห์ก่อนซุบฮี สองรอกาตง่ายๆครับตื่นมาตอนเช้าพี่น้องอ่านสองรอกาตละหมาดสองรอกาต ท่านนบีมุสลิมบอกว่าอะไรนะครับละหมาดซุนนะห์ รอกาตาฟัจรคอยรุมินัดดุนยาวะมาฟีฮะ สองรอกาตก่อนละหมาดซุโบซุบฮีตอนเช้าเนี่ยสองรอกาตเนี่ยดีกว่าดุนยาและสิ่งที่อยู่ในมันครับดีกว่าดุนยาและสิ่งที่อยู่ในมันดีกว่ารถเบนซ์ดีกว่าบ้านเป็นร้อยร้อยหลังดีกว่าผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกดีกว่าทรัพย์สินเงินทองดีกว่าของที่เราอยากได้พี่น้องผมถามพี่น้องถ้าวันนี้มีประกาศว่าพรุ่งนี้ใครมาละหมาดซุบฮีที่มัสยิด โดยละหมาดซุนนะห์สองรอกาตให้คนละหนึ่งล้านบาทพี่น้องจะมาไหมพรุ่งนี้ ต้องถามว่าใครจะไม่มา มากันตื่นกันตั้งแต่ตีสามครับกลัวจะอดบางคนนอนสุเหร่าด้วยด้วยซ้ำไปจะได้ละหมาดพรุ่งนี้จะได้ได้เงินหนึ่งล้าน แต่สิ่งที่อัลลอฮ์ให้ค่อยรุมินัดดุนยาดีกว่าดุนยา สิ่งที่อัลลอฮ์จะให้ดีกว่าดุนยาครับดีกว่ารถดีกว่าบ้านดีกว่าที่ดินดีกว่าบุคคลที่เราชอบ ดีกว่าเพชรนินจินดาที่อยู่ใต้ใต้ใต้แผ่นดิน ทั้งบนแผ่นดินทั้งใต้แผ่นดินทั้งเหนือแผ่นดินในดุนยาทั้งหมดเนี่ยสองรอกะห์ก่อนซุบฮีดีกว่า และไม่ใช่แค่นั้นไม่ใช่ดุนยาปัจจุบันที่เราอยู่เท่านั้นครับ คำว่าประเสริฐกว่าดุนยาน่ะเชคอุซัยมีนบอกว่าหมายความว่าดุนยาตั้งแต่อัลลอฮ์สร้างมาจนถึงวันเกียรมาด้วย ซุบฮานัลลอฮ์ ดุนยาตั้งแต่อัลลอฮ์สร้างมาในวันแรกจนถึงวันที่มันพินาศและสิ่งที่อยู่ในมันทั้งหมดไม่ว่าจะบนดินใต้ดินในอากาศ ทุกอย่าง ไม่สามารถเทียบกับละหมาดซุนนะห์สองรอกะห์ก่อนซุบฮีได้ อัลลอฮฺอักบัร แล้วเราจะพลาดไปทำไมครับพี่น้องครับ ซุนนะห์ก่อนซุบฮีเราจะพลาดไปทำไมเราอย่าพลาดครับกลายเป็นคนที่เสียน่าจะเสียใจเสียดายมากที่สุดแล้วเพราะนั้นละหมาดซุนนะห์ก่อนซุบฮีพี่น้องใครไม่เคยละหมาดอ้าวเดือนนี้มุฮัรรอมเอาเลยครับพี่น้อง เดือนนี้ปีใหม่มาแล้ว ปรับปรุงตัวใหม่ เราทำสิ่งใหม่ๆปีใหม่ไม่มีอากีดะห์ใดๆนะครับบอกพี่น้องก่อนเดี๋ยวบอกว่าปีใหม่นี่นี่นั่นไม่ใช่แต่ผมต้องบอกว่าชีวิตเราผ่านไปอีกปีนึงแล้วไงพอมาปีใหม่แล้วเนี่ยมันผ่านไปอีกปีแล้วพี่น้องก็เอาเลยครับตั้งแต่นี้ไปละหมาดก่อนซุบฮีสองรอกะห์เราจะละหมาด ถ้าพี่น้องมาอิหม่ามเขาละหมาดแล้วเราไม่ทันก็ไม่เป็นไรอิหม่ามสลามแล้วพี่น้องก็ละหมาดได้ต่อเลย คือมันจะเป็นเวลาห้ามละหมาดแต่อนุญาตให้ละหมาดซุนนะห์ได้ไม่มีปัญหา ซุนนะห์ก่อนซุบฮีเอามาละหมาดหลังจากเราละหมาดกับอิหม่ามถ้าเราไม่ทันนะ เอามาละหมาดที่หลังได้หรือพี่น้องจะรอให้ เวลาดูฮาแล้วก็ละหมาดซุนนะห์ตอนนั้นก็ได้เหมือนกันไม่ได้มีปัญหาเพราะฉะนั้นอยากจะบอกพี่น้องว่าละหมาดเอาให้ดีและอย่างหนึ่งที่จะฝากพี่น้องก็คือว่าการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนในหะดีษซอฮีฮ์รายงานอิหม่ามมุสลิมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าการถือศีลอดที่ดีที่สุดหลังจากเดือนรอมฎอนคือการถือศีลอดในเดือนมุฮัรรอมเดือนนี้แหละครับ การถือศีลอดที่ดีที่สุดหลังจากรอมฎอนคือการถือศีลอดในเดือนมุฮัรรอม ใครถือได้ถือโดยเฉพาะวันที่สิบมุฮัรรอมอาชูเราะห์ เข้าใจว่าน่าจะเป็นวันศุกร์หน้า พี่น้องไปดูประกาศอีกทีหนึ่ง ดูว่าตรงกับวันไหน ถือศีลอดอาชูเราะห์ท่านนบีว่าอภัยโทษอัลลอฮ์อภัยโทษให้หนึ่งปีบาปนะฮะหนึ่งปี แต่ก่อนที่ท่านนบีจะเสียชีวิตนั้นนบีบอกว่าอย่าทำให้เหมือนยะฮูดยิวยิวก็ถือศีลอดรอมฎอนถือศีลอดวันที่สิบมุฮัรรอมเหมือนกัน ก็ให้ถือวันที่เก้าและวันที่สิบ คือถือสองวันอย่าให้เหมือนยิว หรือพี่น้องจะถือสิบ สิบเอ็ดก็ได้ไม่มีปัญหาบางคนบอกอาจารย์หะดีษไม่ซอฮีฮ์ จริงๆแล้วก็คือเดือนมุฮัรรอมพี่น้องถือได้หมดไง ไม่มีปัญหาได้ทั้งเดือนอยู่แล้วแต่ทำไงก็ได้ไม่ให้เหมือนยิวก็คือถือติดกันอ่ะไม่ให้เหมือนยิวแบบไหนก็ได้แต่ถ้าตามหะดีษก็คือเก้าสิบ หรือพี่น้องจะถือเก้าสิบ สิบเอ็ดก็ได้หรือจะถือติดต่อกันหลายๆวันเลยก็ได้ ไม่มีปัญหาครับถือแบบไหนก็ได้แต่ถ้าไม่ได้จริงๆวันที่สิบวันเดียวก็ใช้ได้ครับ ไม่มีปัญหาพี่น้องก็ดูเลยนะครับ ประกาศเขาประกาศวันไหนวันที่สิบมุฮัรรอมไม่แน่ใจวันศุกร์หน้าหรือเปล่านะพี่น้องไปดูประกาศอีกทีนึงพี่น้องก็ตั้งไว้เลยว่าวันนี้ฉันต้องถือ แต่ก็ให้ถือก่อนหน้านั้นหนึ่งวัน เผื่อไว้เลยแต่ถ้าไม่ได้จริงมีปัญหาก่อนหน้าก็เอาหลังจากนั้นก็ได้ อินชาอัลลอฮ์ครับก็ไม่มีปัญหาเพราะนั้นเดือนมุฮัรรอมเป็นเดือนที่มีแต่ความดีมากมายนะที่ว่าถ้าเราทำไปแล้วจะเพิ่มพูนผลบุญต่างๆให้มากมายเพราะนั้นเรากลับมาดูนะครับกลับมาดูว่าปัจจุบันเราเป็นยังไงอนาคตเราจะเป็นยังไงเราไม่รู้ว่าปีหน้ามุฮัรรอมของปีหน้านั้นจะมีเราอยู่หรือเปล่าอาจจะไปเรียบร้อยแล้วอาจจะเวลามาละหมาดไม่มีเราแล้วอยู่มันก็เป็นไปได้ครับทำวันนี้ให้ดีที่สุดเป็นบ่าวที่ดีที่สุดของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้อินชาอัลลอฮ์นะครับเราก็จะประสบความสำเร็จทั้งดุนยาและก็ทั้งอาคิเราะห์อะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนกุลิลัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮุวัลฆอฟูร อัลฮัมดุลิลลาฮิ อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันฏอยยิบันมุบารักันฟีฮ์กะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎออัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัน อับดุฮุวะรอซูลุฮ์ คุตบะห์ที่สองฝากพี่น้องสั้นๆนะครับพรุ่งนี้มีบรรยายที่มัสยิดเรานะครับเกี่ยวกับเรื่องของจักรวรรดินิยม เป็นสิ่งที่มุสลิมเราต้องรู้ เป็นสิ่งที่เราต้องรู้นะฮะเราอยู่ในดุนยาเราต้องรู้ว่า ศัตรูของอิสลามที่จะทำลายล้างอิสลามนั้นเขาวางแผนยังไงบ้าง เขาจะทำยังไงกับมุสลิมเราบ้างไม่ใช่เพียงแค่เขาจะยึดครองโลกใช่เขายึดครองโลกเป็นหลักอยู่แล้วแต่สิ่งที่เป็นจุดประสงค์หลักของพวกเขาคือต้องทำลายทำลายล้างอิสลามให้ได้ เราต้องรู้เขารู้เราครับเหมือนกับที่ศัตรูอิสลามจักรวรรดินิยมทั้งหลายเนี่ยเขารู้จักเราดี แต่เราส่วนใหญ่ไม่รู้และท้ายที่สุดเราอาจจะไปอยู่ในเกมของเขาก็ได้เพราะนั้นพรุ่งนี้นะฮะอินชาอัลลอฮ์เรามาเจอกันที่มัสยิดหลังมักริบนะครับมีบรรยายนะมาละหมาดมักริบที่นี่เสร็จแล้วก็ฟังบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของจักรวรรดินิยมว่าเขาทำอะไรเขาวางแผนยังไงกับสังคมปัจจุบันซึ่งมันสอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้และอาจจะตรงกับในประเทศไทยด้วยนะครับเราลองมาฟังดูจะได้ป้องกันตัวของเราเองให้พ้นจากฟิตนะห์หรือว่าความน่ากลัวทั้งหลายที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนาอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลีอิบรอฮีมวะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลีอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะอิซซันอิสลามอัลมุสลิมีนอัลลอฮุมะอิซซันอิสลามอัลมุสลิมีนวะดัมมิรอาดาอะกะอาดาอัดดีนยาอัรฮัมรรอฮิมีน ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الذي يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.